หัวเข็มขัดแบบนี้ไม่ใช่จะเจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เราก็ขอทำกันอยู่สักพักนะครับถึงจะให้ทำครับสำหรับอันนี้เป็นหัวเข็มขัดทองคำนะครับส่วนกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราไม่ได้เช็คนะครับเราจะหลอมทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยครับโอเคครับทั้งหมดมีอยู่สี่อันเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมครับว่าหมดนี่จะหนักกี่บาทแล้วหลอมขายได้เท่าไหร่ครับส่วนคนที่สั่งหลอมเราอย่าไปคิดถึงเขาครับเขาต้องมีเหตุจำเป็นต้องหลอมเพราะฉะนั้นเราไปดูพร้อมกันครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ไปกันเลยครับหนักพร้อมนะครับเราจะไปทีละอันครับเราไปดูที่อันแรกครับอันแรกอยู่ที่สามสิบแปดกรัมครับอันที่สองรวมแล้ว เก้าสิบจุดเจ็ด ครับอันที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ครับเรามาลุ้นเลยว่าทั้งหมดจะถึงสิบบาทหรือเปล่าไปกันเลยครับ หนักอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่จุดสอง ครับประมาณสิบเอ็ดบาทเราไปหลอมกันเลยครับ การนำทองมาหลอมขายแบบนี้ขอให้เป็นทางเลือกเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่แล้วเปอร์เซ็นต์ทองที่ใช้ทำคือเท่าไหร่ไปกันเลยครับหนูน้อยถูกเผาเรียบร้อยครับอ้าวยังไม่ทันเผาบอกว่าเผาแล้วครับเราไปดูเลยว่าหลอมแล้วจะเป็นทองถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าดูจากการทำแล้วสวยมากครับเฮ้ยไฟเป็นไร โอ้โห โอเคลุยเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้เวลาหลอมสักกี่นาทีครับมือหลอมภูทรช่วยประเมินเปอร์เซ็นต์หน่อยเบื้องต้นอยู่ที่เท่าไหร่เราจะมาลุ้นและมาดูไปว่ามันหรือผมจะแม่นกว่ากันครับผมก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ก่อนหลอมเช่นเดียวกันนะครับ
เจ็ด ห้าไป
เจ็ดห้า มันบอกว่าเจ็ดห้า
เอาเจ็ดสิบแล้วกัน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลย
ครับ
ให้แก้ตัว
เจ็ดสิบนั่นแหละ
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้านะครับเมื่อกี้ถ้ามึงบอกว่าเจ็ดสิบห้ากูก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกันครับ <laughs> เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาลุ้นและมาดูไปพร้อมครับสำหรับหัวเข็มขัดเช็คแล้วเป็นทองอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ห้า มีเนื้อเงินผสมอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงผสมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนมากเปอร์เซ็นต์หลักๆที่นิยมนำมาผสมก็จะมีเงินกับทองแดงแบบนี้นะครับสำหรับส่วนผสมบ้านเราครับน้ำหนักลังหลอมเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ได้กรัมมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ยอดรวมคือ สี่แสนสามหมื่นแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทหักกับผมแล้วเหลือ สี่แสนหกร้อยหกสิบหก บาทครับสนใจมาหาผมได้ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินนะครับอาจจะเข้ายากสักนิดแล้วก็ออกยากสักหน่อยนะครับมาบ่อยๆก็ชินไปเองใครจะมีทองมาขายให้มึงทุกวันอันนี้ตอบแทน เอฟ ซี นะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนสวัสดีครับ